ก่อนอื่นขอสวัสดีพี่พี เอฟ ซี นะครับ วันนี้ผมพงษ์พันธ์พระบ้าน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าสิบ พี่พี่ท่านใดดูแล้วชอบนะ ดูแล้วสนใจพระที่ผมเอามาลงวันนี้นะ โทรปิดผมได้เลยนะ ที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง นะครับผมหรือว่าใครมีไลน์ผมแล้วก็ทักถามผมได้เลยนะครับผมขอดูเพิ่มเติมได้นะ ก็มาเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลากันนะครับผม ก็วันนี้ได้นี้มาครับผมหลวงปู่ทวดนะนี่เป็นเป็นหลวงปู่ทวดครับ หลวงปู่ทวดนะครับผมเป็นเนื้อหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะอันนี้เป็นปีเก้าเจ็ดนะครับผมเป็นเนื้อว่านปีเก้าเจ็ดนะนี่แบบนี้นะ นี่แบบไขๆขึ้นแบบนี้เลยนะนี่หลังสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่ นี่ครับผมนี่แบบนี้นะนี่เป็นพิมพ์พันรอดนะครับผมเป็นพิมพ์พันรอดองค์นี้เอาสี่ร้อยนะครับผมเปิดเอาที่สี่ร้อยบาทนะองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะองค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับผม ต่อไปองค์ที่สององค์ที่สองนี่ผมได้พระปิดตามาพระปิดตานี่เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะนี่นะที่สวยเดิมๆแบบนี้นะ หลวงปู่เอี่ยมที่สวยเดิมๆแบบนี้เปิดเอาที่ องค์นี้ผมเอาที่ห้าร้อยบาทกันแล้วกันนะผมเอาห้าร้อยนะหลวงปู่เอี่ยมนะนี่หลวงปู่เอี่ยมนะ นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยเอาห้าร้อยบาทนะครับผมเอาห้าร้อยบาทนี่ หลวงปู่เอี่ยมนะนี่หลวงปู่เอี่ยมนี่เอาเอาที่ห้าร้อยบาทนะองค์นี้องค์ที่สองนะครับผม ต่อไปองค์ที่สามองค์ที่สามนี่ผมได้อันนี้มา อันนี้เป็นหลวงมึงอ่าเป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะครับผมนี่เป็นท่ามะไฟแบบนี้นะนี่ ท่ามะไฟองค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยกันแล้วกันนะผมเอาสี่ร้อยนะ อันนี้เก่าๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เอาสี่ร้อยนะครับผมนี่เอาสี่ร้อยนี่ผมส่องให้ดูเนื้อก่อน นี่ผมส่องให้ดูเนื้อชัดๆก่อนเลยนะนี่โอ้โหสวยจัดครับผมนี่เดี๋ยวผมขยาย เยอะเกินไป นี่ส่องส่องแล้วไม่เห็น <laughs> นี่แบบนี้เออนี่ครับผมนี่นี่นี่โอ้โหดูหน้าดิ คนนี้สวยๆเดิมๆมันเก่าๆผุๆแบบนี้เลยเก่าๆเก่าๆแบบนี้เลย นี่องค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยนะครับผมองค์นี้องค์ที่สามนะ ต่อไปองค์ที่สี่องค์ที่สี่เนี่ยเป็นพระสมเด็จกันแล้วกันอันนี้สมเด็จวัดเกอ่าวัดเกศชโยนะครับผมอันนี้เป็นสมเด็จวัดเกศชโยนะครับผมเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับผมเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับผมนี่ส่องให้ดูนะนี่นะ นี่ส่องให้ดูแบบนี้เลยนี่โอ้โหดูดิ อันนี้เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมนะครับผมเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับผมนี่นี่นี่แบบนี้ นี่สวยๆเดิมๆนะดูเนื้อก่อนนะครับผมดูเนื้อนะนี่ นี่นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาสี่ร้อยนะครับผมเอาสี่ร้อยบาทนะ เปิดเอาที่สี่ร้อยบาทนะครับผมองค์นี้เอาสี่ร้อยนะครับผมองค์ที่ สี่ครับผมต่อไปองค์ที่ห้า องค์ที่ห้านี่ก็เอา เอาที่สี่ร้อยบาทกันแล้วกันองค์ที่ห้าองค์ที่ห้านี่เป็นพระสมเด็จอีกองค์หนึ่งนะ สมเด็จองค์หนึ่งที่สวยนะครับผมนี่ผมก็อยากให้ดูอันนี้เป็นพิมพ์ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่นะนี่นะแบบนี้เลยนี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาที่สี่ร้อยเหมือนกันครับผมเอาสี่ร้อยบาทนะ นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เอาสี่ร้อยนะดูเนื้อจัดๆมันๆนะพี่ลึกๆแบบนี้เลย เอาที่สี่ร้อยนะครับผมองค์ที่ห้านะครับผม ต่อไปองค์ที่หก องค์ที่หกนี้เอาเป็นหลวงปู่ทวดครับผมหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดองค์นี้เป็นเป็นอ่าวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับผมเป็น นี่วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับผมนี่วัดปราสาทบุญญาวาสองค์นี้เป็นพระดูอ่าเป็นพระ ที่แห้งนะครับผมแห้งแต่ว่าองค์นี้จมูกไม่สวยนะจมูกไม่สวย นี่แบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่ สามร้อยครับผมเปิดไว้สามร้อยนะองค์นี้องค์ที่หกนะเอาสามร้อยครับผมนี่ องค์ที่หกวัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกนะเอาสามร้อยครับผมต่อไปองค์ที่เจ็ดครับผมองค์ที่เจ็ดนี่เอาเป็นหลวงพ่อทบแล้วกันหลวงพ่อทบ นี่นี่หลวงพ่อทบนะครับผมนี่หลวงพ่อทบฐานสูงนะครับผม อันนี้เป็นหลวงพ่อทบฐานสูงครับผมนี่ฐานสูงองค์นี้สวยๆเดิมๆเลย สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาห้าร้อยนะครับผมหลวงพ่อทวดหลวงพ่อทบนี่เอาห้าร้อยนะครับผมเอาห้าร้อยบาทนี่ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนี่หลวงพ่อทบองค์นี้ผมขอห้าร้อยนะนี่เป็นตรงสังกตินี่เป็นจ้ำแดงๆแดงๆแดงๆแบบนี้สนิมกินสนิมแดงๆแบบนี้นะเป็นธรรมชาตินะนี่เป็นธรรมชาตินี่นี่นี่เป็นเป็นจุดเขียวๆจุดแดงๆจุดอะไรแบบนี้เนี่ยผมให้ดูอีกที นี่เป็นธรรมชาติของพระเนื้อทองผสมนะครับผมอันนี้เขาเรียบมาแบบนี้เลยนะ นี่เรียบมาแบบนี้เลยนี่นี่นี่โอ้โหนี่ผม มันไม่แจ่มเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่นี่ครับผมนี่แจ่มนะนี่องค์นี้ผมเอาที่ห้าร้อยนะครับผมเอาห้าร้อยบาทนะครับผมองค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับผมองค์ที่เจ็ดต่อไปองค์ที่แปดองค์ที่แปดเอาเป็นหลวงพ่อเงินกันแล้วกัน องค์ที่แปดนี่เป็นหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์นิยมพิมพ์สามชายครับผมเป็นพิมพ์นิยมอ่าเป็นไม่ใช่ขอโทษที่เป็นพิมพ์พี่ตาสามชายครับผมเป็นพี่ตาสามชายแบบนี้นะ อันนี้สวยๆเดิมๆจะจัดแบบนี้เลยนะนี่แบบนี้อันนี้ผมมีสององค์นะผมเอาไปลงพระเครื่ององค์หนึ่งนะผมลงพระบ้านองค์หนึ่งลงพระเครื่ององค์หนึ่งผมได้มา ผมได้มาสององค์นะนี่แบบนี้นะนี่สวยๆเดิมๆไหมเนื้อแบบนี้ไม่ค่อยเจอนะดูดิ เนื้ออมเขียวแบบนี้ไม่ค่อยเจอนะครับผมนี่แบบนี้นะนี่แบบนี้ผมขยายให้ดูนี่เห็นไหมเนี่ยโอ้โหดูดิ นี่จัดครับผมเอานี้เอาที่ห้าร้อยนะครับผมมาห้าร้อยนะ นี่คนไหนพลาดองค์นี้ก็ไปพระเครื่องได้พระเครื่องผมมีองค์หนึ่งนะองค์นี้องค์ที่แปดนะครับผมเอาห้าร้อย ต่อไปองค์ที่เก้าองค์ที่เก้านี่เอาเป็นหลวงพ่อเงิน วัดทุ่งน้อยกันแล้วกันนี่ทุ่งน้อยแท้ๆเลยนะแท้ๆเลยนี่แบบนี้ นี่ นี่แบบนี้นะครับผมนี่ทุ่งน้อยแบบนี้เลยนะนี่ยุคต้นเลยนี่ดูเนื้อก่อนนะครับผมนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่ยุคต้นนะครับผม นี่แบบนี้องค์นี้ผมเอาที่เบาๆแล้วกันองค์นี้เอาเบาๆองค์นี้เอาที่สี่ร้อยนะครับผมอันนี้เป็นวัดทุ่งน้อยนะครับผมเป็นวัดทุ่งน้อยนี่สวยๆเดิมๆแท้ๆแบบนี้เลยเอาที่ สี่ร้อยนะครับผมองค์ที่เก้านะ ต่อไปองค์ที่สิบ องค์ที่สิบนี่เอาเป็นหลวงพ่อทบเขียนกันแล้วกันนี่หลวงพ่อทบหลวงพ่อเขียน อันนี้นี่แม่เนี่ยหลวงพ่อทบหลวงพ่อเขียนนะครับผมนี่หลวงพ่อทบเขียนเสกนะครับผมนี่แบบนี้ อันนี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับผมนี่สำนักขุนเนนสร้างนะครับผม นี่ออกวัดสำนักสมทำสำนักขุนเนนนะนี่แบบนี้นะครับผมอันนี้เป็นหลวงพ่อทบเขาเรียกทบหลวงพ่อทบหลวงพ่อเขียนอะไรนี่นะครับผมนี่ประมาณนี้ ทบเขียนอะไรนี่นะครับผมนี่แบบนี้ดูเนื้อนะนี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนี่ นี่แบบนี้ครับผมนี่ นี่แบบนี้ องค์นี้ผมเอาที่ห้าร้อยกันแล้วกันนะผมเอาห้าร้อยนะองค์ที่สิบนะครับผมต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดองค์ที่สิบเอ็ดนี่ผมได้อันนี้มา อันนี้สวยจัดครับผมอันนี้หน้าฝรั่งอันนี้หน้าฝรั่งครับผมหน้าฝรั่ง นี่ออกนี่เป็นหลวงพ่อทบหน้าฝรั่งนะครับผมองค์นี้สวยจัดเลยนะ สวยจัดนะครับผมองค์นี้มีกิ่งนะครับผมมีกิ่งเดี๋ยวผมส่องให้ดูองค์นี้สวยจัดเลย นี่สวยจัดๆแบบนี้เลยนะนี่ผมส่องให้ดู นี่ดูดูดูผิวก่อนนะครับผมดูผิวโลหะก่อนเลยครับ นี่ผิวโลหะถึงยุคแบบนี้ครับ องค์นี้ผมขอที่เจ็ดร้อยนะหน้าฝรั่งองค์นี้ผมขอเจ็ดร้อยนะ ผมซื้อมาเกือบเต็มเจ็ดร้อยแล้วครับผมเอาเบาๆก็แบ่งปันกันครับผมผมกะเอามาเก็บไงก็ไม่เป็นไรเอาแบ่งให้พี่ๆกันไปก่อนเอาที่เจ็ดร้อยนะครับผมองค์นี้องค์ที่ สิบเอ็ดนะครับผมองค์ที่สิบเอ็ดต่อไปองค์ที่สิบสององค์ที่สิบสองนี่องค์สุดท้ายครับผมเอาลงสิบสององค์นะครับผมวันนี้อันนี้ก็สวยๆจัดๆเลย อันนี้ว่าจะไม่ขายแล้วนะแต่ไม่เป็นไรเอาให้ลูกค้าไปก่อน ลูกค้าถามหาพิมพ์ปั้นนะครับผมแล้วก็เนื้อมันมันจัดๆพิมพ์ปั้นเนื้อมันจัดๆแบบนี้เดี๋ยวผมส่องให้ดู นี่แบบนี้โอ้โหดูเนื้อนะนี่โอ้โหเนื้อแบบนี้ครับผม นี่ครับผมอ่ะใครชอบปิดได้นะครับผมองค์นี้ผมเอาที่เจ็ดร้อยนะครับผมเอาที่เจ็ดร้อยนะนี่ดูลึกๆเลยนะนี่ลึกๆดูเนื้อก่อนนี่ดูเนื้อก่อนอันนี้เป็นผงคุกลักนะครับผมเป็นผงคุกลักนะนี่ผงผงคุกลักนะพิมพ์ปั้นนะครับผมนี่พิมพ์พิมพ์ปั้นนะนี่แบบนี้นะ นี่คนไหนชอบปิดไปได้นะครับผมองค์นี้ผมเอาที่เจ็ดร้อยครับผม เอาที่เจ็ดร้อยนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะขอแกะให้ดูก็ได้นี่เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะองค์นี้สวยจัดเลยนะองค์นี้ว่าจะหากรอบเงินใส่นะพอดีลูกค้าอยากได้ขึ้นมาอีกก็มีองค์เดียวครับผมรับปากเขาเลยว่าจะเอาลงก็ต้องเอาลงให้เขาดูนะ นี่นี่นี่โอ้โหดูดินี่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 ดูดิ นี่แบบนี้ครับผมนี่ไม่ค่อยเจอครับผมนี่แบบนี้ไม่ค่อยเจอดูเนื้อก่อนดิ นี่เนื้อเป็นเม็ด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 แบบนี้เอาเจ็ดร้อยนะครับผมเอาเจ็ดร้อยนะองค์นี้ เอาที่เจ็ดร้อยบาทนะครับผมนี่นี่แบบนี้นี่โหแตกธรรมชาติแบบนี้เลยนี่เอาที่เจ็ดร้อยครับผม นี่แบบนี้ครับผมเป็นพิมพ์ปั้นนะนี่หลวงพ่อพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วนะครับผม หลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้นนะครับผมน่าจะออก ไม่ปากทะเลก็วัดเขาเองนั่นแหละครับผมน่าจะประมาณนั้นครับผมก็นี่วัดใจทั้งหมดนะครับผมพระวัดใจนะองค์นี้ผมเอาที่เจ็ดร้อยนะองค์สุดท้ายนะวันนี้หมดแล้วนะครับผมวันนี้ อี พี ที่ห้าสิบของพระพงพันธ์พระบ้านหมดแล้วนะครับผมแล้วก็รอรอดูพงพันธ์พระเครื่องตอนเย็นอีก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  อีกเพจหนึ่งนะครับผมนี่ก็แล้วก็ฝากของลูกชายไว้ด้วยนะณัฐพงษ์พระเครื่องนะครับผมก็พันณพงษ์ณัฐพงษ์พระเครื่องก็ไม่แพงนะครับผมไม่แพงนะลูกชายไม่ขายไม่แพง ก็วันนี้ผมพงพันธ์พระพระบ้านขอสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ